อ้าวสวัสดีค่ะลุงตู่ มันเหมือนโปสเตอร์หนังไหม
อา
ป้ายเนี่ยติดผิดเขาก็จะได้เปรียบกับคนอื่นนะกับสีในขณะที่พรรคอื่นก็จะเล่นอยู่ในโทนสีเดียวกันหมดขาวน้ำเงินแดงชื่อชาติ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 ไทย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 ใครรู้ไหมควรจะขอบคุณแต่ละพรรคการเมืองกกต.
ใช่ค่ะ น้ำเงิน ใครอาจารย์ อา
เพราะกกต.แทบจะไม่ได้โปรโมทให้คนรู้ตระหนักรู้ตื่นตัวในการที่จะใช้สิทธิ์เลยนะ
สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งใหญ่ที่หลาย ๆ คนรอคอยกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศการหาเสียงก็คึกคักและก็ร้อนแรงพอ ๆ กับอุณหภูมิบ้านเราเลยค่ะ แล้วกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่บรรดาพรรคการเมืองเลือกใช้แล้วก็คลาสสิกสุด ๆ เลย ก็คือบรรดาป้ายหาเสียงที่เรียงรายตามท้องถนนแล้วก็ตรอกซอกซอยต่าง ๆ เนี่ยแหละค่ะ ว่าแต่ว่าป้ายพวกนี้เนี่ยมันช่วยในการตัดสินใจจริงไหม แล้วป้ายของแต่ละพรรคเนี่ยมีจุดดีจุดด้อยยังไง วันนี้ The Matter เลยชวนนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนมาร่วมเดินสำรวจป้ายหาเสียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วิไลวรรณนะคะจงวิไลเกษมค่ะจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะณตอนนี้อาจารย์เนอะ อายุห้าสิบอัพเกิดมาก็เห็นป้ายแบบนี้แล้วค่ะถามว่ามันมีพัฒนาการอะไรไหม
อืม
เราก็เห็นป้ายมันเป็นคัทเอาท์แบบเนี้ย
อืม
ก็เหมือนเดิมเนอะเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างเช่น
อืม
ขนาดดีกว่าขนาด
อาขนาดค่ะ
ต้องบอกว่าที่สำคัญที่สุดคือคนใช้รถ
อืม
ที่เวลาที่จะเลี้ยวออกจากซอย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าป้ายมันบังดังนั้นมันก็เลยเราจะเห็นว่ามันก็เลยเกิดเป็นแบบ
อืม
ทรงรีบขึ้นมานะคะก็คือครึ่งหนึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งของขนาดเดิมค่ะอ่ะถ้าเกิดลองดูอันนี้ค่ะ
ค่ะ เดิม ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ที่ก็เป็นข่าวมานะคะในช่วงก่อนที่จะมีการลงสมัครรับเลือกตั้ง
ค่ะ
ป้ายของพรรคไทยสร้างไทยนะคะของคุณ
อืม
หญิงสุดารัตน์นะคะก็จะมีลักษณะของดราม่า
ยังไงอาจารย์
ดราม่าเช่นเอาดูสิเออ มันไม่เหมือนกับป้ายมันเหมือนโปสเตอร์หนังไหม
อา
ดู mood and tone ภาพ
อืม
mood and tone ภาพมันเล่นกับอารมณ์อ่ะเราเห็นกับคำว่าเหนื่อยอ่ะดูนะ
เออ
พอกันทีแปดปีที่โคตรเหนื่อย เล่นกับ
อา
emotion เนอะจากเดิมเนี่ยที่เราป้ายพัฒนาการของป้ายเนี่ย ส่วนใหญ่ในป้ายเราก็จะเห็นอะไรคะ หนึ่งหน้าผู้สมัครโลโก้พรรคใช่ไหมคะแล้วก็จะมีชื่อแล้วก็จะมีที่สำคัญที่สุดที่เราเขาแย่งกันอยากได้เลข
ค่ะ อา
ก็คือเลขเลขของผู้สมัครอีกพัฒนาการหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆเป็นถือว่าเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจนะการบอกนโยบาย
นำ ค่ะอาจารย์
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนโยบายก็เราก็ไม่ค่อยรู้เลยนะ
อา
ส่วนใหญ่มันเน้นไปที่ตัวบุคคล
อา อืม
แล้วในป้ายหาเสียงเนี่ย มีการแข่งกันเรื่องนโยบายพรรคนี่เห็นไหม
ข้อความ
อันนี้ก็จะมี อันนี้คือรูปแบบเหมือนเดิมคือมีหน้าคน มีหน้าคน แต่ตอนนี้มีเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหม มีนโยบายเกิดขึ้น อันนี้ค่ะ อันนี้อ้าว
ยังไงอาจารย์
เราเจอใคร สวัสดีค่ะลุงตู่ สบายดีนะคะ อ่าใช่ไหมคะ อันนี้เราก็เน้นตัวบุคคลเนาะหมายเลขสิบสอง เขตนี้ แต่ก็ต้องมี หัวหน้าพรรคใช่ไหมคะ ตอนนี้หลายๆที่เนี่ยเขาก็ใช้ คิว อาร์ code เนาะแต่ถามค่ะว่า จะมีใครจะมีใครเอาง่ายๆนะ จะมีใครเดินมา แล้วหยิบโทรศัพท์มาส่องดู อ่ามามาแต่ปรากฏว่า ให้เป็นเพิ่มเพื่อน
อ่า
ให้เป็นไลน์เพิ่มเพื่อน แล้วยังไงล่ะ
คุยกับใคร
อ้าว
คุยอะไรกัน
นั้นบอกว่ายังไงหรอ อยากทราบนโยบายหน่อยค่ะ
อาจารย์อาจารย์คะเอาจริงด้วย ส่งสติ๊กเกอร์ไปหนึ่งครั้งอ๋อเขาจะตอบเราไหมนะอาจารย์
โอเค อ่าดูซิว่าเขาจะตอบเราไหมเราจะลองทดสอบดูอย่างอันนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ขายนั่นเลยนะไม่ขายคนในเขตเลยสสเขตแต่ขายพรรคอย่างเดียว
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งนี้มันมีเลือกแยกเป็นสองใบด้วย
อ่าใช่ก็จะเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมเลือกเลือกพรรคกับเลือก
ค่ะ เลือก
เลือกเขตใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่มีอะเอามาเป็นที่เบอร์ยี่สิบหกนะอ่าขายนโยบายบอกว่าไงธนาคารหมู่บ้านชุมชน
แผ่นละสอง
แห่งละสองล้านบาท
แล้วยังไง
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
ป้ายเนี่ย ติดผิด
ยังไงอะ
ควรจะไปติดที่ต่างจังหวัด
เพราะว่า
นโยบายเนี่ยแถวนี้มันมีหมู่บ้านหรออันนี้มันคือเขตเมืองมันจะมีนโยบายใหญ่ที่จะ
ธนาคารหมู่บ้าน
fit all กับทั้งประเทศแต่มันก็จะมีนโยบายย่อยเนาะที่มันคลัสเตอร์กับแต่ละกลุ่มจริงไหม
เพราะว่าพิมพ์ครั้งเดียวใช้ทุกที่ไงอาจารย์ลดต้นทุน
แต่อันนี้เสียเปล่านะก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหา
อืม
พัฒนาทุกพื้นที่อ่ะดูอ่ะแต่ถ้าเกิดนโยบายเนี้ย มาวางที่นี่ได้ไหมได้
อ่า message นี้สำหรับทุกคน
ใช่ message เนี่ยได้ เป็นประเด็นวาระแห่งชาติอยู่เรื่องความขัดแย้งใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้นี้ไม่ใช่
อืม
พรรคก็จะเล่นกับสีสีธงชาติไทยไหมเราสังเกตไหม
ค่ะ
ก็จะมีขาวมีน้ำเงินมีแดงก็จะคล้ายอยู่แล้วก็ชื่อก็จะชาติแล้วก็จะไทยกันอยู่อย่างเนี้ยเนาะอันนี้เห็นชัดเจน
เออ ยังไงคะอาจารย์
ขายคุณเศรษฐา
อ่า
รถขับมาแต่ไกลก็เห็น
อืม
นะคะขายคุณเศรษฐาคือไม่ได้เน้นอะไรเลย
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยในโค้งจริงๆคุณเศรษฐาเพิ่งจะมาเปิดตัวไม่นานในโค้งเรียกว่ายังไม่โค้งสุดท้ายเนอะในโค้งกลางในโค้งกลางเปิดคุณเศรษฐาขึ้นมา
ใกล้แล้ว อืม
ไม่ต้องบอกนโยบายพรรคอะไรเลยด้วย
บอกแค่ว่า
มีแค่เอาหน้าคุณเศรษฐา
ชื่
แล้วก็ชื่อพรรคแล้วก็เบอร์จบ แต่เราเดินมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องในเดือนที่ผ่านมาเราพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เรายังไม่เห็นนโยบาย พี เอ็ม สองจุดห้า
จริง
เราไม่เห็นเลยเนอะ
ทั้งที่
แต่เราแต่เราเห็นเรื่องปากท้องเยอะนะ
อ่า
เพราะว่าที่บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของปากท้อง
ค่ะ
ดังนั้นท้องต้องอิ่มก่อนน่ะ
เดินกันมาสักพักแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีนโยบายที่ต่างกันไปเดี๋ยวหนูอาจจะ ชวนอาจารย์นั่งรถ ไปเขตอื่นกันบ้าง
ได
ว่าข้ามเขตแต่ยังอยู่ในกรุงเทพเหมือนกันเนี่ยนโยบายมันจะต่างกันไหม
้
อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรานั่งรถเนี่ยป้ายหาเสียงมันสะดุดตาเราอยู่ไหมอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวลองดูเนาะ
ใช่
เนี่ยถามว่าทำไมถนนเส้นนี้ป้ายเยอะถามว่าเวลาที่มันรถติด เวลามันติดมันก็ติดเนอะนะเนอะเส้นนี้เนอะติดน่าดูเนอะ อ่าคนก็อาจจะมองมองเป็นเงินมหาศาลนะป้ายหาเสียง
อืม
ป้ายหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ
ป้ายเยอะป้ายน้อยถึงเมื่อกี้ถึงถามอาจารย์ว่าป้ายเยอะป้ายน้อยขึ้นอยู่กับงบของแต่ละพรรคด้วยอาจารย์
ใช่ขึ้นอยู่กับงบขึ้นอยู่กับความเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กเนาะ
อืมคุณนาขับรถตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นป้ายข้างทางตลอดมันสะดุดตาไหมคะคุณนา
ได้มองไหม
มองไหมได้มองไหมคะ
ไม่ค่อยนี่นะ
<laughs> ถ้าคนขับรถจริงๆก็
แต่แต่ละ แต่ละคนมันก็คล้ายๆกันอ่ะออก
อืม
นโยบายมาคล้ายกันอ่ะ
อืม มีแบบมองอันไหนแล้วสะดุดไหม
ไม่มีครับ
สีมันเหมือนเหมือนกันด้วยไหมคะคุณนาหรือว่ายังไง
ใช่ครับมัน มันแบบยังไงอ่ะนักการเมืองก็รู้ๆอยู่แล้วแหละ
อืม <laughs> จริงๆเราก็มีคนในใจอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ครับ
ถูกไหม เมื่อกี้บรรยากาศตอนนั่งรถมาเห็นป้ายยังไงบ้างอาจารย์
อย่างที่น่าสนใจนะเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งนั่งแท็กซี่ความน่าสนใจอยู่ที่
ค่ะ คุณลุง
คุณลุง เห็นไหมครับเพราะต้องต้องอย่าลืมนะว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนใช้ถนนทุกวันแล้วก็เป็นคนเห็นป้ายหาเสียงตลอด
อืม
เนาะดังนั้นนะคุณลุงก็บอกเลยว่า ไม่ได้มีความหมายอะไรอ่ะถ้าเกิดถามคุณลุงคุณลุงก็บอกอยู่แล้วว่าคุณลุงเลือกตัวบุคคล แล้วก็มีใจอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีพรรคอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีกคุณลุงแกก็บอกด้วยว่านโยบายพรรคก็เหมือนเหมือนกันน่ะ
อืม
แล้วจะเชื่อได้หรอในเมื่อเขาเชื่อตัวบุคคลมากกว่าที่ที่เขารู้สึกว่าเขาสัมผัสได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเทสแบบหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดถามอาจารย์ว่า แล้วป้ายมันจึงมีผลไหม มันก็เป็นสีสันของการเลือกตั้งเนอะมันก็ตีปี๊บให้คนรู้แล้วเนอะให้คนรู้สึกตื่นตัวเนอะอย่างน้อยคือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ตรงนี้สำคัญมาก
อาจารย์บอกว่าพอเวลาข้ามเขตกันเนี่ยนโยบายก็จะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
มาตรงนี้เข้ามาในเมืองหน่อย
แต่ขณะที่ถามว่าย่านตรงเมื่อกี้เนี่ยมันอาจเป็นย่านของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ดังนั้นเราเห็นไหมป้ายจะมีจะมีหลายหลายพรรคที่จะชูเรื่องเกี่ยวกับเยาวชน
การศึกษา
เรื่องการศึกษาอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตอะไรต่ออะไรต่างๆก็จะเป็นเรื่องตรงนั้น
อินเทอร์เน็ต ค่ะ
แต่พอตรงนี้อย่างที่บอกว่าเออการตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะว่าย่านนี้คือย่านถนนออฟฟิศเป็นย่านออฟฟิศดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นคน ไม่ใช่ first job ไม่ไม่ใช่ first voter ละ
ค่ะ
แต่จะเป็นกลุ่มเอ่อต้องเรียกว่าคนคนวัยทำงานเนาะอันนี้สิน่าสนใจอันนึงคือตอนที่เราข้ามเขตแค่ติดกันเนาะ
ค่ะ
ขับรถมาไม่กี่กิโลเนาะ ตรงนั้นเราไม่เห็นป้ายก้าวไกลเลยนะ แต่ตอนนี้เริ่มจะเห็นป้ายก้าวไกล
เออ แอบมีติ่งข้างล่างนิดนึงอาจารย์อันนี้ พรรคเส้นด้ายแต่ไม่มีรูปไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็น
แต่เราก็จะรู้อยู่นะว่าอย่างเงี้ย พรรคเส้นด้ายก็ก็เราจะรู้สึกว่าเขาก็จะใกล้กันกับพรรค ก้าวไกลไหม
อาจจะ
อ่ะก็มามีอย่างนี้ด้วยเหรอมามีมามาผูกติดด้วยมีพ่วงด้วยอ่ะ
มีพวง
<laughs> แจก
ขอพวงไปหน่อย
แจกเงินสวัสดิการ จะทำให้ประเทศเป็นหนี้หยุดหลอกประชาชนเลือกพรรคเส้นด้าย เบอร์ต้องหกสิบสี่อ่ะ คุณกรณ์เห็นไหมเราเห็นที่เราบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยที่บ่าถามว่าตั้งคำถามน่าสนใจตรงที่ว่าเอ๊ะเออบางทีเราก็ไม่ไม่เห็นใส่ชุดแบบพวกเครื่องแบบเนอะ
ค่ะ
เราก็บอกว่า เครื่องแบบมันอาจจะแบบ มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบกันแน่เนอะดังนั้นก็เราเห็นส่วนใหญ่จะใส่กลางๆก็คือใส่สูทแต่ไม่ผูกไทเนอะ
อืม
ใส่สูทแล้วก็หรือใส่เสื้อแจ็คเก็ตของพรรคแล้วก็เทรนอีกเทรนหนึ่งตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวดูเป็นคนทะมัดทะแมงดูเป็นคนทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีมีภาพของคนรุ่นใหม่ก็อาจจะสร้างตอนที่ปีหกสองก็ทางคุณธนาธรใช่ไหมที่ออกมาก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนแล้วก็เหน็บปากกาอันนี้คุณกรณ์เขาก็เห็นไหม นอกจากเห็นหน้าเห็นชื่อพรรค แล้วก็ เน้นไปที่ถ้าเกิดเราจะดูของสัดส่วนของการให้ให้พื้นที่ไหมคะสัดส่วนของการให้พื้นที่ของเรื่องนโยบายก็ให้ ในเศษหนึ่งส่วนสามเลยนะ แล้วก็ขายหน้าคุณกรณ์ แล้วก็ชื่อพรรคอยากจะรู้จังเลยว่าคุณกรณ์ทำอะไรอ่ะ
คุณกรณ์เว้ย
อันนี้โอเค อันนี้พอสแกนแล้วเข้าไปที่พรรค แล้วเราทำให้ เอาไปที่ Official พรรคแล้วก็ทำให้เราไปเข้าไปดูนโยบายพรรค เห็นการเคลื่อนไหวของพรรคว่าทำอะไร
เดินกันมาสักพักนึงของเพื่อไทยอาจารย์เพิ่งเห็นคุณยิงครั้งแรกค่ะ
อ่า
รูป
ใช่
ก่อนหน้านี้ เพื่อไทยยังยังเห็นเป็นแค่คุณเศรษฐา
อืมขายคุณเศรษฐาตรงนั้นขายคุณเศรษฐา
ค่ะคุณเศรษฐา
อันนี้ไม่เน้นนั่นเลยนะสังเกตไหมพรรคเพื่อไทยไม่เน้นนโยบายเลย
อืม
พรรคเพื่อไทยเน้นที่ชื่อพรรค เน้นที่ตัวบุคคลเน้นสองอย่างดังนั้นยังใช้ฐานเสียงเดิมของตัวเองอย่างมากเพื่อไทยแล้วก็ตัวบุคคลเราก็จะเห็น มายด์เซ็ต ของแต่ละแต่ละพรรคว่ามั่นใจในอะไรของตัวเองที่จะนำเสนอผ่านป้าย
อืม
นี่ก็พรรคก้าวไกล ก็จะขายเนอะ ขายเรื่องการเปลี่ยนแปลงอ่ะก้าวไกลเห็นไหมก็กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ก็ขายคุณแลมโบ้
สีพรรคก้าวไกลก็คนจดจำได้แล้วประมาณหนึ่ง
สีส้ม เขาก็จะได้เปรียบกับคนอื่นนะกับสีในขณะที่พรรคอื่นก็จะเล่นอยู่ในโทนสีเดียวกันหมดว่าจะเป็นขาวน้ำเงินแดงใช่ไหมแล้วก็กับชื่อชาติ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 ไทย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 
เนี่ยค่ะ น้ำเงิน
นี่ไงมันก็เป็นสีสันแบบหนึ่งเห็นไหมเราได้ยินเสียงเราเราอาจจะถามตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ย รถหาเสียงแบบนี้มันยังใช้งานได้อยู่หรอ
รถหาเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเนี่ยอย่างรถหาเสียงเงี้ยเราเรามันยังใช้งานได้อยู่หรอ แต่อย่างน้อยอ่ะ มันก็สร้าง awareness อ่ะสร้างการตระหนักรู้ว่า เฮ้ยมันจะมีเลือกตั้งแล้วเนอะจริงๆเนี่ยไอ้ป้ายต่างๆเนี่ย ใครรู้ไหมควรจะขอบคุณแต่ละพรรคการเมืองกกต
ใครอาจารย์ อ่า
เพราะกกตแทบจะไม่ได้โปรโมทให้คนรู้ตระหนักรู้ตื่นตัวในการที่จะใช้สิทธิ์เลยนะ
เออ ไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงๆ จริงๆเป็นหน้าที่ของกกตนะแต่ปรากฏว่าเราไม่เห็นบทบาทนี้เท่าไหร่แต่บทบาทที่เราบอกไงว่าเราคุยกันว่าเราเดินกันมาเรานั่งรถกันมาเนี่ยเฮ้ยป้ายมันจะนำไปซึ่งคะแนนของแต่ละพรรคไหมเราก็ตั้งคำถามนะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะได้หรอแต่ที่เราบอกว่าท้ายสุดเราได้ข้อหนึ่งว่าเออแต่อย่างน้อยมันคือสีสันของการเลือกตั้งมันทำให้คนตระหนักรู้ว่าเราจะมีเลือกตั้งนะจริงไหมคะดังนั้นกกตต้องขอบคุณพรรคการเมืองค่ะ
ที่ช่วยประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งครั้งนี้
ที่ช่วยประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งครั้งนี้สิบสี่พฤษภาคมค่ะไปเข้าคูหาเลือกตั้งอย่านอนหลับทับสิทธิ์ค่ะเราเรียกร้องสิทธิ์ของการที่จะสร้างประเทศไทยที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง สิทธิ์ของทุกคนหนึ่งเสียงค่ะหนึ่งเสียงนั้นมีความหมายมากๆอย่าเชื่อข่าวปลอมข่าวลือข่าวลวงใดๆทั้งสิ้นเชื่อตัวเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ